สวัสดีครับ พวกเราเพจ Eager of Know วันนี้จะมีข้อสงสัยและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพญามารมาให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ คุณเชื่อหรือไม่พญามารหรือพญาวสวัสดีเทวบุตรมารจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต กล่าวคือ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระสารีบุตรว่า ในกาลเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าสองพระองค์ คือพระรามเจ้าและพระเจ้าโกศลราชไตรตรัสในมันทกัปเดียวกัน ร่วงรับดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานแล้ว ในมันทกัปอันนั้นก็ตั้งอยู่ตามกำหนดกาลช้านานครบ 64 อัตรากัปเข้าแล้ว แผ่นดินนั้นก็บังเกิดกับวินาศชิบหายไปด้วยไฟ ไฟไหม้อยู่สิ้นกาลช้านานจนถึง3อสงไขยล่วงไปได้ 64 อัตรากัป3หนแล้ว ในกาลนั้นมีแผ่นดินตั้งขึ้นใหม่เป็นกัปอันหนึ่ง ชื่อสารกัป ในสารกัปแผ่นดินนานได้ 64 อัตรากัปนั้น บังเกิดมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมาตรัสรู้ในสารกัปนั้นคือ พระยาวสวัตรีเทวบุตรมาร หรือพระยามาราธิราช ซึ่งรู้จักกันในนามพญามารในศาสนาพุทธ จักได้ตรัสเป็นพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระธรรมสามี สัพพัญญูผู้ประเสริฐ พระองค์มีพระชนมายุได้10,000 ปีเป็นกำหนด พระวรกายสูงได้ประมาณ 80 ศอก มีไม้รางเป็นพระมหาโพธิ์ ประกอบไปด้วยพระพุทธรังสี รุ่งเรืองสว่างประดุจดวงพระจันทร์ พระอาทิตย์ และสายฟ้าแลบ ในเมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินก็ดี ทรงนั่งก็ดี ไสยาสน์ก็ดี อยู่ในที่ใดๆ บังเกิดมีพระบวรเศวตฉัตร สูงและกว้างใหญ่ได้ประมาณ 30 โยชน์ ผุดขึ้นมาในประเทศกลางเวหา ด้วยเดชานุภาพพระสัพพัญญูเจ้า บังเกิดมีขุนทองอันหนึ่งใหญ่สำเร็จในโลก มนุษย์ทั้งหลายในพระพุทธศาสนาพญามาราธิราชนั้นได้อาศัยขุมทองประพฤติเลี้ยงชีวิตเป็นสุข ดูก่อนสารีบุตร พญามาราธิราชบรมโพธิสัตว์ ได้ก่อสร้างบารมี10 ประการ มีทานและศีลเป็นอาทิมามากแล้ว แต่ก่อบารมีอันหนึ่งปรากฏเป็นยอดยิ่งมิ่งมงกุฎบารมี เป็นปรมัตถคุณควรจะได้สำเร็จซึ่งพระพุทธสมบัติทั้งปวง พระองค์ตรัสรู้ดังนี้แล้ว จึงนำมาซึ่งอดีตนิทานแห่งพระยามาราธิราชบรมโพธิสัตว์ เป็นใจความว่าเมื่อครั้งพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ นั้น พญามาราธิราชองค์นี้ได้บังเกิดเป็นมหาเสนาบดีใหญ่ แห่งพระเจ้ากิงกสะมหาราช มีนามว่าโพธิอมาตย์ อยู่มาวันหนึ่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากัสสปะ เข้าสู่ผลสมาบัติเชยชมพระนิพพานเป็นบรมสุข ถึงกำหนดการแล้วออกจากผลสมบัติในที่ภายใต้ต้นไทรใหญ่ ส่วนพระเจ้ากิงกิสะมหาราชทรงคิดในใจว่า การที่พระมหากรุณาธิคุณเจ้าเสด็จออกจากผลสมบัติใหม่ๆนี้ ถึงแม้บุคคลผู้ใดได้ถวายทานแก่พระพุทธองค์เจ้าแล้ว จะบังเกิดผลอานิสงส์หาที่คุณมิได้ บัดนี้เราควรจะทำทานรักษาศีลสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ทรงคิดดังนี้แล้ว จึงมีพระราชโองการดำรัสสั่งราชบุรุษทั้งหลาย ให้ตีกลองร้องป่าวชาวเมือง ให้ทั่วกันว่า ถ้าบุคคลผู้ใดไปถวายทานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเรา จะให้ลงพระราชอาญาผู้นั้น แล้วตรัสสั่งสหชาติโยธาทั้งหลาย ไปแวดล้อมพิทักษ์รักษาพระเชตวันมหาวิหารไว้โดยรอบ ในกาลครั้งนั้น โพธิอมาตย์ได้ทราบเหตุดังนั้นแล้ว ก็มีความปรารถนาจะถวายทานแก่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าบ้าง ถึงว่าราชบุตรทั้งหลายจะจับตัวอมาตย์ไปถวายพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะประหารชีวิตเราเสียด้วยความเพียรในการกุศลครั้งนี้ เสยโยประเสริฐโดยวิเศษอันยิ่งแล้ว เราจะคิดเกรงกลัวพระราชอาญานั้นด้วยเหตุใด โพธิอมาตย์คิดดังนี้แล้วก็ไปบอกกับบุตรภรรยาให้แจ้งดังพันธนามานี้ว่า เจ้าจงจัดแจงแต่งอาหารเครื่องไทยทาน กระทำเป็นห่อใหญ่ให้แก่เราสักห่อหนึ่ง กับผ้าสักผืนหนึ่ง ฝ่ายภรรยาได้ฟังสามีบอกดังนั้น ก็เกิดมีศรัทธารับวาจาว่าสาธุแล้ว ครั้นเวลารุ่งเช้า นางก็ไปจัดแจงแต่งเครื่องไทยทานทั้งสองสิ่งนั้น เสร็จแล้วนำมาให้แก่สามี แล้วก็ทำเครื่องไทยทานอีกหนึ่งส่วน ให้เป็นของตนเอง ฝ่ายสามีให้ไปถวายทานด้วย ครั้งโพธิอมาตย์ได้เครื่องไทยทานดังปรารถนาแล้ว ก็ตรงไปยังพระวิหารโดยเร็ว ครั้งนั้นพวกเสนาทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่นั้นเห็นโพธิอมาตย์เดินตรงมา จึงถามว่า ดูก่อนท่านเสนาบดี เหตุดังหรือท่านจึงองอาจมายังสำนักสมเด็จพระพุทธเจ้า โพธิอมาตย์ได้ฟังก็คิดว่า ถ้าเราจะบอกแก่คนทั้งหลายด้วยถ้อยคำมุสาวาทแล้ว พระมหากษัตริย์ใช้ให้เรามาอาราธนาองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเข้าไปยังพระราชนิเวศก็จะได้ แต่ทว่าหาควรที่เราจะกล่าวมุสาไม่ เราก็ตั้งใจว่าจะถวายทานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้า เมื่อเรากล่าวมุสาวาทแล้ว ทานของเราจะมีผลานิสงส์หามิได้ ควรแก่เราจะบอกแก่คนทั้งหลายด้วยความจริงเถิด เสนาบดีคิดแล้ว ก็บอกราชบุรุษทั้งหลายว่า เราจะไปถวายทานแก่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ราชบุรุษได้ฟังถ้อยคำแห่งโพธิอมาตย์ก็มีความครึงโกรธ กูกันเข้าจับตัวโพธิอมาตย์มัดมือไพล่หลัง ไปถวายแก่พระมหากษัตริย์ กราบทูลเหตุนั้นให้ทรงทราบ พระเจ้ากิงกิสะมหาราชก็ทรงพิโรธ สั่งให้นายเพชฌฆาตเอาตัวไปตัดศีรษะเสียให้สิ้นชีวิต ฝ่ายเพชฌฆาตและนักการทั้งหลายก็พาเอาตัวโพธิอมาตย์ไปตามรับสั่งถึงที่ป่าช้าเข้าเพื่อว่าจะฆ่าเสีย ขณะนั้นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากัสสปะ ทรงทราบประพฤติเหตุดังนั้นแล้ว ทรงคิดว่าโพธิอมาตย์นี้ เป็นหน่อบรมโพธิสัตว์ เสมอวงแห่งพระตถาคต มีอภินิหารเหตุได้กระทำมาแต่ก่อน จะกระทำกาลกิริยาตายเสียในเวลาวันนี้ สมเด็จพระพุทธเจ้ากัสสปะ ทรงพระมหากรุณาแก่โพธิอมาตย์จึงนิรมิตเป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ให้สถิตอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ส่วนพระองค์เสด็จไปลานประหารโดยกระทำการบังตานายเพชฌฆาต นายเพชฌฆาตเห็นรูปสมเด็จพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับเหล่าราชบุตรทั้งหลายที่มานั่งอยู่นั้น แต่แสดงให้โพธิอมาตย์ผู้เดียวเห็นเป็นรูปพระพุทธองค์ จึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนโพธิอมาตย์ผู้เจริญ ท่านจงละชีวิตของท่านเสียเถิด อย่ากระทำอะไรในชีวิตอยู่เลย อันว่าปัจจัยทานของท่านมีประการใด ท่านจงให้ทานยังน้ำจิต ให้เลื่อมใสในพระตถาคตเถิด อันว่าเครื่องปัจจัยทานของโพธิอมาตย์นั้น ราชบุรุษทั้งหลายเอามาวางไว้ตรงหน้าแห่งโพธิอมาตย์ด้วยเดชะพุทธานุภาพ โพธิอมาตย์ได้สดับฟังพระพุทธฎีกาดังนั้น ก็บังเกิดมีจิตโสมนัสหาที่จะอุปมามิได้ ก็ถือเอาเครื่องปัจจัยทานของอามาตย์ส่วนหนึ่ง ของภรรยาส่วนหนึ่ง ถวายแก่สมเด็จพระพุทธเจ้ากัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์เป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย อันว่าชีวิตข้าพระบาทเสียสละแล้ว ด้วยเดชะผลทานของข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้ ขอให้ได้บังเกิดเป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า เช่นดังพระองค์ในอนาคตกาลโน้นเถิด โพธิอมาตย์กระทำปณิหารความปรารถนาดังนั้น พระพุทธเจ้ากัสสปะผู้ประเสริฐ ทรงพระอนุเคราะห์ยื่นพระหัตถ์ไปประมาทเหนือศีรษะแห่งโพธิอมาตย์แล้วมีพระพุทธฎีกาว่า ตัวท่านยังความสุขเป็นอันมากให้บังเกิดแก่ตน จะได้พ้นจากวัฏสงสาร ท่านปรารถนาประการใด ความปรารถนาในนั้น จงพลันสำเร็จแก่ท่านเถิด ดูก่อนโพธิอมาตย์ผู้เจริญเอ๋ย ในอนาคตเบื้องหน้าโน้น ท่านจะได้บังเกิดเป็นองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง สมดังความปรารถนาของท่าน ทรงพยากรณ์ทำนายโพธิอมาตย์แล้วก็เสด็จกลับยังเชตวันมหาวิหาร กระทำภัตกิจซึ่งปัจจัยทานบิณฑบาตที่โพธิอมาตย์ถวายสำเร็จแล้ว ขณะนั้นนายเพชฌฆาตก็ตัดศีรษะโพธิอมาตย์ผู้เป็นเจ้าของทาน ขาดตกลงกระเด็นไปจากกาย โพธิอมาตย์กระทำกาลกิริยาตาย มหาปฐพีอันใหญ่ก็ไหววาดเป็นมหัศจรรย์โกลาหล ครั้งนั้นเศวตฉัตรแห่งสมเด็จพระเจ้ากิงกิสมหาราชก็หักทบลง พระองค์เห็นเศวตฉัตรหักก็ประหลาดพระหทัยนัก ให้สะดุ้งพระหฤทัยไหวหวั่น สั่งให้ปิดประตูพระทวารให้มั่น ลำดับนั้น อันว่าทิพวิมานทอง อันประกอบไปด้วยนางเทพอัปสรสาวสวรรค์ประมาณพันนาง ก็บังเกิดผุดขึ้นมาในสุสานประเทศกาลกิริยาตายแห่งโพธิอมาตย์นั้น กับขุมทองทั้งหลาย16ขุม และไม้กัมปพฤกษ์ด้วยต้นหนึ่ง ประกอบไปด้วยสรรพสิ่งสารพันต่างๆ บังเกิดขึ้นในที่นั้น อันว่าบุตรภรยาโพธิอมาตย์นั้น ก็ได้อาศัยอยู่ในวิมานทอง ได้บริโภคขุมทอง และไม้กัลปพฤกษ์ ประพฤติเลี้ยงชีวิตสืบมา จนถึง500 ปีเป็นกำหนด ฝ่ายโพธิอมาตย์ก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในดุสิตสวรรค์ เสวยทิพย์สมบัติด้วยเดชะผลทานนั้น ดูก่อนสารีบุตร เมื่อครั้งศาสนาของพระยามาราธิราชนี้ มหาชนทั้งหลายได้บริโภคซึ่งข้าวสาลีเป็นนิจการ ด้วยเดชะผลทานข้าวสุกห่อหนึ่ง ถวายแก่พระพุทธเจ้ากัสสปะในกาลเมื่อเป็นโพธิอมาตย์ เมื่อพระยามาราธิราชได้ตรัสรู้แล้ว บังเกิดมีเศวตฉัตรแก้วสูงได้3 โยชน์ ด้วยเดชะผลทานถวายผ้าผืนหนึ่ง และพระองค์มีพระชนมายุประมาณถึง100,000 ปีนั้น ด้วยเดชะผลทานที่สละชีวิต ดูก่อนสารีบุตร พระยามาราธิราชองค์นี้ต่อไปในอนาคตกาลจักได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระธรรมสามี สำแดงมาด้วยเรื่องราวพระยามาราธิราชบรมโพธิสัตว์เพียงนี้ จากข้อความข้างต้นนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญามาร หรือที่รู้จักกันอีกนามว่าพญาวัสตีเทวบุตรมารนั่นเองนะครับ ได้ความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับพญามารกันไปมากพอแล้ว สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าเราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามได้ที่หน้าเพจ